นี่นะครับวันนี้ จะมาเปลี่ยนล้อนะครับใบจอบ เป็น โครงนก141ครับพัดบวก ตัวปี62ก็ใช้ล้ออย่างนี้ครับวง27ครึ่ง ใบ6ตั้ง13ครึ่งครับว้าว เดี๋ยวนี้กระแส ล้อใบจอบมาแรงครับเดี๋ยว <laughs> ลองสั่งมาใช้กันครับ ต้องยกบังโกนครับ เพราะว่าเป็นล้อวงใหญ่หน่อยครับต้องยกบังโกน นี่ก็เปลี่ยนไปแล้วมาเลย บิดหลังครับหน้า8ตัวนี้เป็น3ร่องนะ ส่วนนั้นเก่า สึกเยอะแล้ว สี่ปีแล้ว 4-5 ปีแล้วที่ซื้อโครงตัวนี้มา เพิ่งจะเปลี่ยนครับ ก็อันนี้เป็นรถรับจ้างครับ ทำของตัวเองนิดหน่อยแต่รับจ้างเป็นอาชีพ นี่ครับใส่ได้ข้างหนึ่ง อันนี้จะเป็น6กรัม เป็นหน้าแป้นใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นเผาขาวนะครับอันนี้ก็เผาขาวเหมือนกัน เผาขาวหมด2อันครับ ส่วนถ้าเป็นวงนี้ไม่ใช่เผาขาวนะครับเป็นเหล็ก ก่อสร้างเราธรรมดา กำก็ก่อสร้างธรรมดาครับ เดี๋ยวต้องลองครับ เขาว่าดีครับเดี๋ยว ว่าวิ่งเบาดีครับ อันนี้ก็แปลงซีลแล้วนะครับไม่ใช่ซีลนกเดิมครับ ครับ